ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดห้องโถง dungeon ส่วนเทพแห่งน้ำระดับสามสิบเจ็ดตอนนี้เราเลเวลสามสิบหกเพราะงั้น dungeon เลเวลสามสิบเจ็ดจึงเหมาะกับเราพอดีขอแค่หาทีมที่มีความสามารถพอด้วยพลังของเราตอนนี้ก็คงผ่าน dungeon ได้อย่างง่ายดายถึงยังไงก็มีคนอยากร่วมทีมของฉันอยู่ไม่น้อยอยู่แล้ว หลิดมอโยเขาจริงๆด้วยเขามาที่นี่ทำไมหลิดมอโยเขากลับมาแล้วหลิดมอโยบ้าอะไรนั่นมันเทพในพรคนเดียวสามารถทำลายกองทัพมังกรกว่าหมื่นได้เขาคือเทพในพรที่อายุน้อยที่สุดในรุ่นเดียวกันเขาถือว่าไร้เทียมทานไม่สิต่อให้สูงกว่าเขาก็ไร้เทียมทานฉันว่าท่านเทพเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายครั้งที่สามเมื่อไหร่เขาต้องสู้ตัวต่อตัวกับราชาปีศาจได้แน่นอนที่แท้เขาก็คือหลินมออยู่ที่แท้นายคือหลินมออยู่ไม่แปลกใจเลยที่ท่านเทพควงจะรับนายเป็นศิษย์ขอโทษนะช่วยหลีกทางหน่อยฉันจะไปฟาร์มเวลอะอะไรของนายเนี่ยตอนนี้ฉันกำลังรีบเพิ่มเลเวลเธอรอจนกว่าฉันจะฟาร์มเสร็จแล้วค่อยคุยได้ไหมนายจะเข้า dungeon ส่วนเทพแห่งน้ำกันหรองั้นฉันจะไปกับนายด้วยฉันจะไปคนเดียวเดี๋ยวสิถ้าลุยเดี่ยวในระดับความยากทั่วไปแล้วว่าจะเพิ่มช้ามากเลยนะฉันลุยระดับก้นบึ้งนายกำลังล้อเล่นหรือไงนายจะผ่านระดับก้นบึ้งด้วยตัวคนเดียวได้ยังไงกันลานเทพแห่งน้ำระดับสามสิบเจ็ดบันทึกสถิติ dungeon ระดับฝันร้ายหนึ่งชั่วโมงแปดนาทียี่สิบสองวินาทีไม่มีระดับก้นบึ้งต้องยกระดับก่อนเธออยากจะฟาร์มส่วนเทพแห่งน้ำใช่ไหมฉันแนะนำว่าเธออย่าเพิ่งเข้ามาตอนนี้เพราะอาจจะมีการเลื่อนขั้นของ dungeon เลื่อนขั้น dungeon หมายความว่าไงนี่เขาเข้าไปคนเดียวจริงๆงั้นหรอเทพหลินเขาลุยเดียวตลอดจริงๆล่าสุด dungeon ตำหนักไฟเลื่อนระดับก็เป็นฝีมือของเขานี่แหละแถมเขาคนเดียวยังพาคนอีกสามสิบเก้าคนเคลียร์ด่านหน้าทะเลทรายทรราชอีกด้วยน่าสนใจจริงๆว่าครั้งนี้เทพหลินจะสร้างสถิติปีศาจแบบไหนออกมาอีกนี่เรื่องราวของเขาถูกพวกเขาจดจำจนฝังใจขนาดนี้เลยเหรอลุยเดี่ยวทะเลทรายทรราชนี่เขาแข็งแกร่งขนาดไหนกัน dungeon ส่วนเทพแห่งน้ำผู้ใส่น้ำ monster ขั้นสูงที่ได้รับการเสริมพลังเลเวลสามสิบเจ็ดพลัง หนึ่งหมื่นสี่พัน ความว่องไว หกพัน จิตวิญญาณ หนึ่งหมื่น ร่างกาย หนึ่งหมื่น ทักษะห่อหุ้มคุณสมบัติพิเศษภูมิคุ้มกันธาตุน้ำภูมิคุ้มกันการโจมตีทางกายภาพภูมิคุ้มกันต่อธาตุน้ำและการโจมตีทางกายภาพมีเพียงนักเวทโครงกระดูกที่ไม่ใช่ธาตุน้ำเท่านั้นที่สามารถฆ่าพวกมันได้จงตื่น โจมตี เสาหินพวกนี้ดูเหมือนจะบันทึกเรื่องราวบางอย่างไว้ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยตอนนี้เราเคลียร์พื้นที่หมดแล้วอะต้องการให้ฉันกระโดดลงไปงั้นหรอ ฮึบ dungeon ได้รับการเลื่อนขั้นแล้วความยากในปัจจุบันถูกปรับเป็นก้นบึ้งแล้วเหมือนกับตำหนักไฟรอบก่อนไม่มีผิดหลังจากจัดการ monster รอบนอกทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว dungeon ก็ได้รับการเลื่อนขั้นดูนั่น dungeon ส่วนเทพแห่งน้ำเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกับที่เกิดขึ้นกับตำหนักไฟครั้งก่อนไม่มีผิด dungeon ได้รับการอัปเกรดอีกแล้วเทพหลินได้เลื่อนขั้น dungeon ส่วนเทพแห่งน้ำกลายเป็นระดับก้นบึ้งเลื่อนขั้น dungeon ระดับก้นบึ้งส่วนเทพแห่งน้ำระดับสามสิบเจ็ดระดับความยากทั่วไปฝันร้ายก้นบึ้งนี่มาระดับก้นบึ้งจริงด้วยแสดงว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงตอนนี้เขากำลังลุยเดี่ยวในระดับก้นบึ้งอยู่จริงๆเขาทำได้ยังไงตอนนี้ฉันอยากจะรู้เรื่องของเขาทั้งหมด พลังโจมตีนี้รุนแรงทีเดียวมันถูกยกระดับเป็นก้นบึ้งแล้วจริงๆ เยียวยากองทัพตรีส่วนเทพแห่งน้ำภาพฉายไปการโจมตีเมื่อกี้ทั้งหมดออกมาจากมันสินะ เจ้า เจ้า เทพแห่งน้ำภาพฉายที่ไม่สมบูรณ์แบบระดับ สี่สิบเอ็ด พลัง หกหมื่น ความว่องไว หนึ่งหมื่น จิตวิญญาณ หนึ่งหมื่น ร่างกาย สี่หมื่น ทักษะเสียงคำรามแห่งน้ำแช่แข็งชั่วนิรันดร์คุณสมบัติพิเศษต้านทานการโจมตีธาตุน้ำความเสียหายทางกายภาพลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดก็เจอบอสสักทีโจมตี แช่แข็งชั่วนิรันดร์ พลังเสียงนี่ยอมรับเลยแต่น่าเสียดายความรุนแรงยังไม่เท่าไหร่ถ้าหากฉันยังเลเวลแค่สามสิบอาจจะรับมือยากกว่านี้อำนาจกองทัพลบล้างสภาวะผิดปกติทั้งหมดให้แก่สมาชิกกองทัพพร้อมเพิ่มความกำลังใจมีผลเฉพาะสภาวะผิดปกติระดับหกสิบลงมาเท่านั้น คำสาปเชื่องช้า ผ่านไปสักพัก สังหารเทพแห่งน้ำภาพฉายค่าประสบการณ์บวกสี่ล้านหนึ่งแสนได้รับคริสตัลน้ำบริสุทธิ์สองเศษคริสตัลน้ำบริสุทธิ์เศษคริสตัลน้ำบริสุทธิ์ห้าชิ้นสามารถประสานเป็นคริสตัลน้ำบริสุทธิ์ได้ค่าประสบการณ์ดูเหมือนจะขาดอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งคงต้องฟาร์มอีกสักสองสามรอบแถมยังได้คริสตัลน้ำที่เราต้องการเอามาใส่กับคริสตัลธาตุศักดิ์สิทธิ์พอดีน่าเสียดายที่ไม่ได้อัญมณีธาตุน้ำด้วยอ๋อนี่มันกุญแจเทพแห่งน้ำกุญแจไขประตูวิหารน้ำที่แท้จริงอัญมณีน้ำบริสุทธิ์ลดความเสียหายจากธาตุน้ำอย่างถาวร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมโอกาสได้รับทักษะธาตุน้ำมีผลเฉพาะการใช้ครั้งแรกเท่านั้นที่แท้ก็อยู่นี่เองเกือบพลาดไปแล้วสิตอนนี้มีกุญแจของวิหารเทพน้ำแล้วที่นี่ก็น่าจะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกเทพแห่งน้ำด้วยเหมือนกันขลุ่ยเทพเจ้าแห่งน้ำใช้ปลูกเทพเจ้าแห่งน้ำตอนนี้ของสี่อย่างสำหรับ dungeon ธาตุก็มีพร้อมแล้วในบรรดา dungeon ธาตุทั้งห้าตอนนี้เราได้ผ่านไฟน้ำและแสงแล้วตอนนี้เหลือแค่ลมกับไฟฟ้าไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากที่รวบรวมครบแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นใช้งานอัญมณีก่อนออกไปดีกว่าระฆังดังแล้วมันได้อยู่แล้วตอนนี้เทพเหรียญสร้างสถิติใหม่อีกแล้วไม่รู้ว่าเป็นยังไงสถิติไม่ต้องไปดูหรอกเดี๋ยวก็เปลี่ยนอีกทำไมนายถึงพูดแบบนั้นล่ะมันก็แน่อยู่แล้วเพราะท่านเทพหลินจะทำลายสถิติตัวเองไปเรื่อยๆยังไงล่ะนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นยังไม่ใช่ขีดจำกัดของเทพหลิน ส่วนเทพแห่งน้ำระดับ สามสิบเจ็ด สถิติ dungeon ที่หนึ่งหลินโมอยู่ สี่สิบแปด นาที ยี่สิบสอง วินาที สี่สิบแปด นาทีนี่ยังไม่ใช่ขีดจำกัดของเขางั้นหรอขอเลือกระดับก้นบึ้งเทพหลินจะลุยอีกแล้วพวกเรามาลุ้นกันเถอะว่าจะจบที่เวลาไหนมาดูกันว่าครั้งนี้เทพหลินจะทำได้ต่ำกว่าหรือมากกว่า ยี่สิบสี่ นาทีฉันขอเปิดเดิมพันครั้งละ หนึ่งพัน คะแนนใครอยากเดิมพันมาลงชื่อได้เลยแม้แต่สถิติของ dungeon ก็ยังเอามาเดิมพันกันหรอหลินโมอยู่ก่อนหน้านี้นายเคยสร้างวีรกรรมอะไรไว้ที่นี่กันแน่ ก็พี่มันเทพอ่ะน้องใครๆก็ต้องชมอยู่แล้วแล้วก็เขาบอกอีกอย่างนะครับถึงตอนล่าสุดหน้าเพจแล้วครับยังไงก็รอติดตามต่อไปด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามเพจกับแปลด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับแปลต่อไปแล้วเจอคลิปหน้าบาย